โอเคครับสวัสดีครับวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สี่
วันที่สี่ สี่เดือนไหนลูก
เดือน เดือน เดือนสิบ
สิบกันยา
ตุลาตุลา
ตุลาอ๋อตุลาโอเคนะ
มีตะเกียบ
วันนี้มาร้านอะไรเอ่ย อะไรวะ
ร้าน
ชื่ออะไรวะ
ร้านร้านชื่อ
คิวพาซ่า
เออ
เนาะคิวพาซ่า อ้าว ทักทายหน่อยครับ สวัสดีครับ อ่าโอเคครับ อ่า วันนี้เจ้ามืออยู่ทางนี้นะครับ
คุณแม่
คุณแม่ นี่คุณลูกนี่คุณหลาน
ไม่ได้ยัง
วันนี้ก็ มา เนื่องเนื่องด้วยมีเหตุเหตุระทึกขวัญก็ต้องมีการปรับ ปรับทัศนคติ
ปรับตัว
ปรับตัว
ปรับตัวปรับใจ
ปรับทุกอย่าง
ปรับตัวปรับใจ
ปรับทุกอย่าง ก็เลย ก็เลยพามา relax นะครับมา relax
แก้ซึมเศร้า
แต่ก็อย่ารู้เลยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเพราะว่าไม่อยากจดจำ
ใช่
<laughs> ใช่ไหม ก็ไม่ว่ากันนะครับ เรื่องเรื่องทุกอย่างผิดพลาดได้หมดแหละเนาะ มีแต่ว่าเราช่วยกันแก้ไขปัญหาไหม อืม
อืม ว่า
พูดอะไรไหม วันนี้วันนี้น้องพลอยอยากจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยซ้ำ
เขามาซ้อมเต้น
เอาซ้อมเต้นเหรอไปดูแล้วใช่ไหม ซ้อมเต้นเหรอ
ใช่ซ้อมซ้อมแข่ง
เหรอ
เขาจะแข่งกันนี่มันคืออะไรอ่ะ
เหรอ
ต่อไป
น้ำมะนาว โอเคอ่ะมาแล้วครับ
อืม
โอเคครับมีความสุขเหมือนกันครับ ก็ วันนี้วันนี้พิเศษหน่อยมีเจ้ามือมาเลี้ยงปกติก็ เค เอฟ ซี อย่างเดียว ใช่ไหม วันนี้คุณแม่เลี้ยง คุณแม่มี มีคุณทรัพย์ มากกว่าคุณพ่ออีก
วันนี้คุณแม่
อ่าโอเคครับ happy happy กันหมด happy กันหมดทุกคนนะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นใช่ไหมป้า ทุกอย่างจะดีขึ้นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
โดยการช่วยเหลือกันใช่ไหม
ค่ะ
โอเค อ่าสบายใจขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับเดือนหน้าเจอกันใหม่ จ้า